กลับมาที่เมืองไทยครับกรมอุตุออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้จะมีหลายพื้นที่มีหลายจังหวัดของไทยให้เตรียมพร้อมรับมือกับฝนตกหนักและคาดว่าหนักที่สุดนั้นจะอยู่ที่บริเวณภาคตะวันออก เรื่องวันก่อนนะครับที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนหลังจากที่พบว่ามีฝนตกลงมาอย่างหนักเมื่อวานนี้ส่งผลทำให้ปริมาณน้ำในแม่น้ำเงาเพิ่มสูงและเอ่อล้นท่วมเส้นทางระหว่างอุทยานแห่งชาติแม่เงาบ้านกองอูมตำบลแม่สวดอำเภอสบเมยทำให้ชุมชนเนี่ยได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างนะครับ ส่วนทางด้านของผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแม่เงาพร้อมคณะครูได้มีการแจ้งผู้ปกครองให้เดินทางมารับเด็กๆบางส่วนที่ต้องเดินทางกลับบ้านและต้องผ่านในเส้นทางดังกล่าวเพื่อความปลอดภัยของเด็กๆซึ่งการเดินทางของนักเรียนและผู้ปกครองต้องลัดเลาะไปตามเนินเขาข้างทางเนื่องมาจากว่าน้ำนั้นท่วมทางสัญจรผ่านไปมาครับ ส่วนทางด้านของหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแม่เงาเปิดเผยว่าแม่น้ำเงาเนี่ยเพิ่มระดับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้เอ่อท่วมพื้นที่ริมน้ำบางส่วนและเส้นทางสัญจรที่ราบลุ่มบางจุดและในบางช่วงนะครับพบว่ายังมีต้นไม้หักโค่นลงมาปิดทับเส้นทางซึ่งเจ้าหน้าที่เปิดเผยว่าได้เข้าไปลงไปในพื้นที่นะครับแล้วก็ดำเนินการแก้ไขตอนนี้จึงขอประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนนั้นระวังเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ ทางด้านกรมอุตุของไทยออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้มีเกือบ สามสิบ จังหวัดทั่วไทยยังมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งโดยภาคตะวันออกนั้นจะมีปริมาณฝนมากที่สุดที่ร้อยละ แปดสิบ รองลงมาก็คือภาคเหนือกรุงเทพมหานครและปริมณฑลที่ร้อยละ เจ็ดสิบ ส่วนภาคอีสานภาคกลางอยู่ที่ร้อยละ หกสิบ และภาคใต้จะน้อยกว่าครับอยู่ที่ร้อยละ สามสิบ จึงแนะนำว่าให้ประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวนี้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนตกสะสมซึ่งหมายความว่าอาจก่อให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้กับทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มทางนี้เนื่องมาจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย สำหรับบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนนั้นทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนล่างคลื่นจะมีความสูงระหว่าง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะมีความสูงมากกว่า สอง เมตรแนะนำว่าให้ชาวเรือในพื้นที่ดังกล่าวนี้เดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนองอีกด้วย ส่วนพายุโซนร้อนแคมีปกคลุมบริเวณมณฑลเจียงซีประเทศจีนคาดว่าจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดิเปรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงตามมาในช่วงต่อไปโดยที่พายุดังกล่าวนี้เชื่อว่าจะไม่ส่งผลโดยตรงต่ออากาศของประเทศไทยแต่แนะนำครับว่าสำหรับประชาชนที่ต้องการจะเดินทางไปในพื้นที่ดังกล่าวก็หรือว่าเดินทางไปที่เมืองจีนเนี่ยแนะนำว่าให้ตรวจสอบข่าวสารก่อนอย่างใกล้ชิดครับ
ค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตาม TNN News ข่าวเช้า อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเตือน กดไลค์ กดแชร์ ผ่านทุกช่องทางออนไลน์ TNN ช่อง สิบหก จะได้ไม่พลาดการรับชมข่าวสารและคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายครับ